สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ miniworld เคียต้า ใน อี พี ที่สี่ นั่นเอง วันนี้นะครับตบอตัวน็อตมันเรายังข้ามไปก่อนขี้ท้อขี้เกียจทำ แต่เราจะทำสิ่งที่ หนักกว่านั้นอีก อันนี้ผมผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งหมดแล้วนะทุกคน ผมไปทำมานะครับ จะมีสี่ที่นะครับทุกคนป่าฝนก็น่าจะรู้เนาะ เออในอนาคตได้ข้ามงูขนนกแน่นอนเพราะเราเจอ ขอไอไอปราสาทงูขนนกเลยครับ อี พี ห้า เดี๋ยวเราฆ่าบอสงูขนนกกัน อี พี ห้า แต่เราต้องทำ อี พี นี้ แต่ผมว่าน่าจะได้ อี พี หกอะทุกคน เพราะว่า อี พี นี้งานหนักเลย เราจะแต่วันแต่วันนี้ยังไม่หนัก เอ้ยลืมไปเลย วันนี้ไม่ใช่ อี พี อี พี อี พี ห้ารู้แล้วทำ อี พี ห้าจะผมแบบ เป็นแบบ แต่มีทัน แอบส่องสิขอแอบส่องหน่อย มีแต่แม่น้ำเหรอเอาจริงดิ คือป่าสำฉาไม่มีทะเลเลย เป็นอะไรกับ วะ นี่ไงทางไปป่าดง เดี๋ยวไปดูป่าดง ป่าดงเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู มีอ่าดงค่อนข้างใหญ่เลยนะ ปิดเสียงเกมดีกว่าทุกคน แต่มันไม่มีเลยเนี่ยสิ่งที่อยากสร้าง เราไปทางไหนดีอะที่ใกล้สุดอะเด้อดีเด้อดีดิงเด้อเด้อดีเด้อ นี่ไงถึงแวะ ไม่ใช้สมุดว้าวก็ได้แต่ขี้เกียจ อย่าลืมนี่ว่าเราใช้ครั้งเดียวคุ้มค่าต่อชีวิตเลยนะ เบิกเราสามารถเบิกได้และเราใช้ได้ตั้งหลายรอบ ฮ่าดี ดีต่อใจและก็ดีต่อเมื่อกี้ทุกคนไม่ได้ได้ยินใช่ไหมไม่ได้ยินทุกคนไม่ได้ยินเขาขอไม่ได้ยินกันแล้วกันนะ มันคือเสียงสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปุ๊ดปุ๊ด รู้เลยใช่ไหมคืออะไรมาออกได้สักที เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำทาง ใต้บ้านกันนั่นเองนะเข้าใจใช่ไหม ไม่มีที่ขุดเลยอ่ะ อันนี้ทิ้งก่อนนะคะเพราะว่าไม่ค่อยต้องการจำเป็นแล้วนะ ทิ้งนะ ที่ขุดที่ขุดที่ขุดอันนี้จะมาทำทางเดินใต้ดินกันนะครับเราใช้เป็นที่ขุดไทเทนนะคะเพราะมัน แบบสุดยอดมากพระเจ้าช่วยกล้วยคุณตาครับ ยิ่งกว่าคุณปู่ซะอีกนะ ไอเนี่ยชึบว้าวฟินมาก ฟินแบบพี่แท็ก แต่ผมไม่เท่าพี่แท็ก นี่ก็ไกลเกิน ไม่ต้องไกลขนาดนี้ละครับ เอ้ย เอา เอาสามบล็อกพอ อย่างนี้คือ เอ้ย เอาสามบล็อกเหรอ สี่ เอาห้าบล็อกไปเลย สร้างงานตัวเองว่ะ คราวนี้คือผมสร้างงานงานให้กับตัวเองบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย มีงานได้ทำ ว้าว มันก็ใหญ่เกิน โปรเจกต์นี้ใหญ่ และไม่ใช่แค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะครับ ไอ้ชั้นเนี้ยเราอะ มาวัดระยะนะครับ ไอ้ชั้นเนี้ยคือเราทำเป็นแบบ อืม แม่แบบ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาอะไรเนี่ย เอาอะไรมากบอีกนะ เราต้องขุดต่อไปนะครับ ชึบ ชึบ คือถ้าคือถ้าคือถ้าทุกคือถ้าทุกคนจะทำงานสะดวกเลย ถ้ามีที่ขุดไทเทเนียมเพียงอันเดียวเท่านั้นทำงานสะดวก สบายมาก อย่าใช่ไหมโอเค มันลึกไม่พอนะครับตัวเนี้ย อันนี้เราจะเป็นแบบชึบทางนี้นะคะ แบบทาง เออยังยังพึ่งเลยดีกว่าทุกคน ว่าเดี๋ยวเราต้องชึบทางทีเดียวเลย ชึบว้าวสองครั้งไปเลย แบบฟิน ฟิน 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 แล้วก็จะฟินทะลุจอไปเลย จะฟินทะลุจอไม่ได้นะ ฟินทะลุจอไม่เอานะ ชึบ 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 ว้าว ฟินอีกแล้ว ฟิน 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 ยิ่งกว่ามาดามฟินซะอีก ทุกคนคือถ้าเราเล่นปกติคือได้ยินดินเยอะมากนะจริงอ่ะ นี่คือแหล่งฟาร์มดินที่ดีสุดในจักรวาลนี้ ก็ใต้ดินไง ฉลาด ว้าว ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ย ให้เป็นบล็อกอื่นนะครับ ชึบ เอาลึกแค่นี้พอนะทุกคน อุ๊ย มันลึกไปแล้ว อันนี้วางเป็นหญ้าค่ะใต้ดิน หญ้าใต้ดินอีบ้า เราจะไม่วางเป็นบล็อก เอ้ย บล็อกนี้นะครับ ทุกคน เออ คือ คือ เอาดินก็ได้ เออ ทุกคนก็อย่าไปสนใจเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวกันแล้วกันเนาะ อย่าสนใจเลยก็อ่ะ เห็นมันคาใจอ่ะ ทุกคนคาใจใช่ไหมอ่ะ เอาออกก็ได้ คาใจทุกคน ถือว่าทุกคน มันโอ้ว้าว ทำไมเราทำไมเราไม่ใช้บล็อกดินวะ เออ จริงละ เราจะได้ไม่ต้องเคลียร์ปัญหาเยอะ ตรงนี้ก็ดิน ตรงนี้ก็ดิน อ้าว สุดยอด เราต้องขุด เราขุด อ้าว คือเมื่อกี้ผมกบดินนั้น แล้วผมขุดต่อ ก็ ไม่รู้ทำไมทำไม ลืมอ่ะ เฮ้ย บ้าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเพราะว่าเราต้องใช้นี่ไง ใช้ ใช้นี่ขุดไปเลย ว้าวว้าวฟินสุดๆอันนี้ออกชึบ ชึบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆอะ ลืมไปไม่นี่ไม่ใช่ที่กดชัดเจนนะ ชึบชึบมันก็คือช่างก็ใช่แหละ มันใช่แต่มันไม่ใช่ ใช่ในความไม่ใช่อะ ว้า มันเริ่มไม่ใช่ในความไม่ใช่ละอันนี้เริ่มไม่ใช่ในความไม่ใช่ ไม่ใช่ในความไม่ใช่ทุกคนโอเคชื่ออ้าวเฮ้ยขายตัวเองนี่หว่า ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นดินให้หมดเลยนะครับหรือในอนาคตเราอาจจะมาเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ คิดว่าเราจะได้จบไหม ยังไงเราก็ เออไม่มีใครเห็นกันแล้วเนาะอ่ะอ่ะ ถือว่าไม่มีใครเห็นนะคะว่าเราวางบล็อกนี้นะคะไม่มีใครเห็น เพราะเราก็เปลี่ยนเรากำลังจะเปลี่ยนไง ให้มีบล็อกอะไรมาทับไงเออฉลาด ฉลาดเกมโกงไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว ไม่มีใครเห็นแต่คนดูเนี่ยจะเห็นเต็มตาสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบร้อยห้าแสนหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยตา เห็นหมด <laughs> เห็นหมดโอ้ว้าวถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะแต่ยังไม่เสร็จเท่านี้ครับเราวันนี้เราจะใช้แรงงานคนครับ แรงงานตัวเองนี่แหละ เออใช้อะไรมาตอบข้างล่างดีเออ obsidian เราจะใช้บล็อกอะไรมาวางดีให้มันมีสีสันสวยงามอ่ะ นี่โคมไฟสีส้มเหรอมันใช้อะไรอ่ะ หกสิบ มีอยู่แล้วเงินนะพออ่ะ อันนี้เออเออเอาสีฟ้าไหมนี่สีฟ้า โอ้สองร้อยสี่ไม่เอาเอาสีส้มก็ได้ว่ะ โคมไฟสีส้มมาตกแต่งข้างล่างนะครับชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบมันทำให้แบบลายตาดีนะทุกคน ทางมันคือทางแห่งความลายจ๋า ปักอันเดียวพอทุกคนมันมันดีหรือไม่ดีวะไม่ดีอ่ะเสียเงินฟรีซะแล้วไม่ดีเสียเงินฟรีซะแล้ว เฮ้อใช่ถูกเป๊ะเฮ้ย อิฐกำมะถัน เอออิฐทรายสีเทาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ดี มันทำอะไรได้ดีทุกคน เดี๋ยวอิฐทรายไปทำอะไรได้บ้าง ขึ้นไปดูกัน อิไซจ๋าทำอะไรได้บ้างจ๊ะ เออคริสตัลได้คริสตัลมาอิไซ ไม่ไม่ไม่เห็นอันนี้ขึ้นเพราะว่าเรามีอันเดียว เจ๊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 อ่ะ ทะเลาะกับประตูรอบห้าทะเลาะกับประตูอยู่แล้วทุกคน ทะเลาะกับประตูชึบคนอะไรทะเลาะกับประตูวะ ชึบอ่ะอีกแล้ว อย่าเลยนะอย่าให้ฉันทะเลาะกับนายเลยนะ โอ้โหช่วย ช่วยช่วย เออ ไม่มีประตูติดตัวซะอีก เจาะไปเลยก็ได้ ไอซ์สลัดผัก ติดอีกติดอีก ทางนี้ก็ได้ชึบเลยไม่ติดอะไร คิดเธอ อ้าว ก็พี่คิดเธอแต่ก่อน ผิดอ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้ทุกคนแต่ไม่ใช่วันนี้ แก้แก้แน่แต่ไม่ใช่วันเนี้ย ขี้เกียจช่วยช่วยเออทำไม ทำไมทำไมไอประตูบานเดียวมันไม่ทะเลาะไอประตูหลายบานเอยเออ ซิลิกาก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนแต่ละแต่มันมันจะโทนขาวออกขาวไปหน่อยอะทุกคน เราเอาเป็นแบบขาวสลับดันไหมเอ้ยสลับดันคืออะไรเอ้ยเอาแผ่นไม้บ้านกว่าแล้วเพราะเราไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้แผ่นไม้สร้างบ้านเลย บ๊อบปาร่านี่ถือว่าหนาหมู่เออเราเอามาลองดูก่อนก่อนว่าไหนสวยไหนไม่สวย เอออันนี้ชึบอันนี้ชึบ ไม่ฉ่ำชาผมตัดนะคะเพราะว่าดูทุกวันนะแทบไม่แทบไม่ได้ คือมันไม่มีเวลาที่ไม่ได้เห็นอะเพราะว่า มันมันก็ทุกซีรีส์อะทุกซีรีส์เจอไม้ฉ่ำชาหมด ไม่มีซีรีส์ไหนไม่เจอ ไม่บอ อันนี้ไม้เจนทุกคนไม้เจนไม้เจน เจนนุ่นโบไอสลัดผักไม่ใช่ โฟมมันก็ ขอตกแต่งอะเข้าใจด้วยนะ แต่แต่เขาทำเหมือนจริงมากเลยนะทุกคนโฟมอะ อันนี้แค่พูดเฉยอันนี้คือแผ่นไม้เจน อันนี้คือหกชนิดหลักๆนะทุกคนเอาไม้อะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราเราเราไม่โชว์เขา เดี๋ยวน้อยใจ แผ่นไม้มีทั้งหมดแปดชนิดนะครับโดยประมาณนะนี่นะครับ อันนี้มันจะออกเป็นโทนแบบใช้ทุกสีเลยอ่ะจบใช้ทุกสีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอ่ะหกเหรอ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมีห้าบล็อกวางห้าบล็อกก็ใส่ ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวมันเตอร์เกิดใส่ไปเลยใส่ไปเลย อะไรไม่เหมาะมา เอาเจ็ดสีนะครับเอาเจ็ดสีไม่เจนไม่ไม่เจนมันดูเป็นแบบอืม มันออกโทนทุกสี สรุปได้แล้วนะทุกคน เราจะเอา เราจะไม่เอาไม้สนนะคะ เพราะธรรมดา ก็เจอเทพทุกวันอะ เจอกันแทบทุกวันนะ ใช่ไหม นี่อย่างนี้ก็แล้วกันนะทุกคน สลับสลับสลับเป็นตาราง แต่เดี๋ยวก็เพิ่มนะอนาคตเพิ่ม เฮ้ย หรือว่า หรือว่า เราจะแบบเพิ่มตรงนี้อันหนึ่งชึบ ได้นะ ได้อยู่ได้ แต่เราอันนี้จบไปแล้วอะเออ เราแปลว่าเราต้องเริ่มเนี้ย ชึบ ผิด นี่ออกก่อน นี่ออกก่อน ว้า ตายแล้ว เย่ซะแล้ว ทำไม ทำไมอย่าให้ฉันสร้างปัญหาเลยขอร้อง มันก็ขยันสร้างปัญหาให้ฉันจริงๆ ว่าเกือบซะแล้ว อันนี้ อันนี้ โอเค นี่ อะ ใช่ได้ อันทุบนี้ออกก่อน ทุบนี้ออก ต้องทุบหมดออก ทุบออกหมด ทุบออกหมด ทุบออก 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 อันนี้คือ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งของแถว เออ อึ๊บ อันนี้ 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 มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบพอดี ไม้สน ชึบ อืม ไม้สำฉา ไม้หนาหมู่ ไม้ป๊อป ไม้เจ เอ้ย ไม้เจนมีแล้วนี่หว่า เออ เออ ไม้วอลนัท เออ ไม้ไหนวะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮ้ย มันดิน แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ เจ็ดจริงด้วยว่ะ เรานับผิดแน่เลยทุกคน เออ นับผิดครับ อ้า ลืมมาอาเบอร์ส ไม่ได้อัพผิด ไม่ ไม่ได้อัพผิด ไอ้บ้า วันวันเริ่มงงแล้วนะตัวเองเนี่ย อันนี้อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ ชึบ ต่อไปก็นี่ นี่ ใช้ทุกสีเลย จะไม่มี จะได้ไม่มีสีไหนงอนกัน ชึบ ชึบ แค่นี้ก่อน ก็จะมีทุกโทนสีเลยนะ แล้วก็ให้สีท้ายเนี่ยมาขึ้นโทนวัน แบบสลับแถวไง ชึบ อย่างเงี้ย เออ ใช้ได้ เป็นการผสมกันสองไม้ สองสี สองกลิ่น สองสไตล์ มัน มันจะได้ได้ดีไปได้เละวันเนี้ย อย่าแต่ขอร้อง ไม่เอาดีกว่าทุกคน เละแน่ทำอ่ะ ชึบพึบชึบชึบพึบเอาเป็นไม้ก็ได้ชึบพึบ นั่นแต่จะเป็นตารางทำไมไม่ใช่อันนี้มันซ้ำแล้ว ต้องกดต้องทุกคนต้องกดดีๆด้วยนะอันนี้ก็ต้นอะไรอะ ไม้หนามหมูเหรอต้นอะไรวะ ไม่รู้อะ ไม้ป๊อปปลาอันนี้ไม้ป๊อปนะไม้ป๊อปเออเออไม้ป๊อปอันนี้ไม้ป๊อปเลยกันละกันอันป๊อปพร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 อป ปรอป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 โอเคปรอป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 โอ้เย่ ปรอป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 โอ้ไม่เน่ ปรอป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 โอเค เออเออตรงนี้ก็ ไม่ใช่ดิอันนี้ก็ป๊อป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 ปรบไอ้ก็ปรบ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 สวยงาม ตามท้องเรื่อง มาทุกสีทุกเกณฑ์ทุกส อืมโอ้ค้างขอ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 งผู้อยู่รอดนี่แค่สามสี สามกลิ่นสามสไตล์เอ้ยผู้อยู่รอดคนนี้ว่ะไอ้มาให้แผ่นไม้เนี่ย พระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยคุณเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ปุ่มกดนี่ลืมทิ้งฮะ แค่นี้ เราใช้เป็นแบบนี้กันละกัน ชึบชึบอ่ะตก มันมันเคยเป็นอันนี้ ผมเคยแบบเหมือนทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำมันมันลึกไปไหมทุกคน เออมันผมว่าลึกไปอ่ะ ว่าแล้วต้องกลับต้องปรับปรุงสามสี่พันห้าบล็อกเลยนะทุกคน ไม่รู้เอาว่าห้าไอ้ห้าบล็อกเนี้ยไปทำอะไรแต่เรากบดินกันเถอะ กบดินกันเถอะ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่านี่เสียงใครไม่ใช่ มันนั่นมันไก่อันเนี้ยไอ้นั่นเพลงไก่จ๋าเนี่ยตัวไก่เออเฮ้อ จอยอย่าติดก็รอ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่านี่เสียงใคร คนหนึ่งเขากลัวลิขสิทธิ์ผมนั่นแหละไม่กลัว ร้องเพลงทุกเพลงที่มีในโลก เป็นคนอะไรวะเนี่ย ไอ้โตอีกแล้วไอ้สลัดผัก โอ้ช่วยด้วยทุกคนดูดิ โอ้เห็นเห็นกำลังจะสั่งสอน เฮ้ยทุกคนเห็นหาง เฮ้ย อันนี้เราจะเจอไหม เราเจอไดโนเสาร์ทุกคนหางไดโนเสาร์โผล่ แล้วเราก็ไปจับนี่นกกระจอกจ้า มาด้วยนะมีสองตัวเลยนะ ยิน สัตว์เออให้มันเสียเรื่องเพราะว่าเราเผลอไปตีมันนะทุกคน เนี่ยชึบจะอ้าขอโทษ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 ไม่ตั้งใจ โชว์ให้คนโชว์ให้คนดูเฉยๆเอาไม่ได้ออกนะครับแต่เอาไอ้นี่เข้าตัวมานี่เอ้ยไม่ใช่ ชึบ เอ้ยอยากรู้สมุดวาร์ปวาร์ปตรงไหน ตรงนี้เหรอ save ไว้ตรงนี้ชึบ วางไว้นะจะได้รู้นี่คือจุดเกิดของเรา นี่มันมีเตาด้วยอันนี้ ก็คนก็รู้อยู่นะว่ามีเตาด้วยนะเราเอามาตกแต่งด้วยได้นะ เออในบ้านเราตกแต่งสักหน่อยก็ได้นะเอาแบบ เตาอะเตาแบบเตาอะชึบแบบกำลังทำอาหารอะ มันเตาหินเหรอเนี่ย ถ้าเหรอเฮ้ย มันสองเตาเลยไม่ได้ เตาเตานี้สามารถทำเผาแร่ก็ได้นะ ชอบมองตรงนี้ชอบตรงนี้ออกตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยชึบชึบ ชึบชึบ สามหก double เตาเลย double ของเบิ้ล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 เตาเลย ไม่ใช่ double เตาธรรมดาเออ ชึบเว้ย ได้เดี๋ยวเลย นี่คือเกมสุดตะกะทุกคน เออค่ะ เราสามารถจิ้มไดโนเสาร์ตัวนี่จิ้มได้ชึบจิ้มได้ จิ้มได้ มันคือเกมที่แบบมหัศจรรย์ นี่เข้าบ้านดีกว่าเอ๊ะฝนตกฝนตกเนี่ยฝนตกฝนตก แล้วแบบนี่แดดจ้าแดดและฝนเออแดดและฝนเป็นยังไงวะอยากรู้มากเลย เนี่ยเหรอ อืมอืม ฝนตกฝนนี่คือฝนตกธรรมดา ว้าอย่าสตอมี่สิ พายุสายฟ้า ไม่ได้นะควรห้ามออกนะจังหวัดคือห้ามออกบ้านเลยนะเฮ้ย ทำ quest เจอฝนตกก็ได้นะ เฮ้ย เราเปลี่ยนไปดูสภาพอากาศเลยก็ได้นะเฮ้ย ให้แดดจ้าดีกว่า จะได้ง่ายง่ายในการดำรงชีวิต แล้วก็เราต้องการอะไรเราเก็บทำไมวันนี้ เราไปเพิ่มไฟให้เมนูดูมีชีวิตและชีวาหน่อย ตรงนี้อ่ะเอาไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ถือไม่ได้ ใส่ไปเลยชึบไอจ้าชึบไอจ้า เดี๋ยวในอนาคตเราก็ต้องมาเพิ่มอีกนะทุกคนเนี้ยมันเป็นแค่ขั้นต้นนะชึบเราไม่ต้องปีนเราปีนมาเลยก็ได้ เฮ้ยมาอยากสำรวจยังทำมา มันเจอจากภูเขาลงไปเลยนะจึ๊บ นี่นะคน มันจะไปโผล่ไหนวะ แปะไปให้รู้ร้อนรู้หนาวไปเลย รู้ร้อนรู้หนาวไปเลยอ่ะแปะไปให้หมด มาที่ทางเนี้ย อ้วก ฉลาดดี ชื่อ ว้าว ทุกคนคลิปนี้ อี พี สี่สำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ สู้ๆทุกคนสู้ๆสุดไปเลย อี พี ห้าจะมาทำอะไร ยังไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ที่รู้คือเราจะ แต่เราจะต้องไปทำงานที่ ป่าฝนเจอกันครับ บ๊ายบาย